Hate it.
Now I done grew up around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, back up every day in Chicago. Some people like the way it feels, some people want to kill their sorrows.
สวัสดีครับชาว MP ทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่อง MP ของเรานะครับ ก็มีสาระดีๆนะครับ ความรู้มาฝากเพื่อนๆอีกแล้ว วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดู cycle ของเจ้าตัว MacBook นะครับ หลายๆคนอยากดูว่าเอ้ยแบตผมใช้ cycle ไปเท่าไหร่นะครับ อย่าง MacBook นะครับ อย่าง MacBook Pro ตัวนี้ของผมนะครับ cycle แบตเตอรี่นะครับ ใช้งานจนกว่าจะเสื่อมเนี่ยได้ 1,000 รอบนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาอธิบายการทำงานอีกทีนะครับ ว่าอธิบายมันเป็นอย่างไรนะครับเพราะมันยาว เดี๋ยวผม ใครอยากดูนะครับทำตามผมเลยนะครับ ครับเบื้องต้นเพื่อนๆมากดที่ตัวรูป Apple นะครับ ตัวนี้นะครับ มุมบนนะครับ ซ้ายมือตัวนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆมาที่นะครับ System Setting นะครับ ตรงนี้นะครับ นะฮะ แล้วมาที่ About ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ จะเจอคำว่า System Report นะครับ การรายงานของระบบภาษาไทยนั่นเองนะครับ หรือว่า System Report ภาษาอังกฤษนะครับ นะตัวนี้นะครับล่างสุดนะครับ มันจะมีบอกทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับ มันเป็นการรายงานนะครับ มีข้อผิดพลาดมีอะไรมันจะบอกตรงนี้หมด ทีนี้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เราจะมาดู cycle แบตของเรากันนะครับ ของผมเดี๋ยวลองดูกันหน่อยนะฮะ1,000 cycle นะครับ ถึงจะมีปัญหาหรือว่า damage หรือว่าเสียนะครับ คือไม่เสียหรอกประจุมันจะลดลงจนแบบ ต้องเสียบชาร์จไปเล่นไปเล่นได้น้อยนะครับ แล้วเพื่อนๆเลือกมาที่ตัว นี่ครับที่เขียนว่า power นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ฮะ power นะครับ แล้วเพื่อนๆนะครับ สังเกตนะครับ ตัวนี้ฮะ นี่ครับ cycle นะครับนี่ครับ อยู่ตรงแถวๆนี่ครับ Health Information ตรงนี้นะครับนี่ฮะเพื่อนๆนี่ครับ เนี่ยฮะ เอาเล็กไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมยกให้เพื่อนๆดูดีกว่า นี่ครับแต่เครื่องมันใหญ่นิดนึงนะนี่ฮะ เดี๋ยวผมแคปหน้าจอดูให้อีกทีหนึ่งนะครับว่า นะครับ เป็นอย่างไรนะครับ ของผมอยู่ที่ 257 นะครับ ก็ยังใช้งานได้อีกยาวนานนะครับ เพราะว่ามัน 1,000 นะครับ ก็ใครที่จะซื้อมือสองหรือว่าซื้อไปใช้งานนะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมทำไฮไลท์ให้นะครับ แบบนี้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะ ตัวเล็กหน่อยนะฮะ เนี่ยครับ ก็ใครที่จะซื้อไปใช้งานเนี่ย ก็ แนะนำให้ดูตรงนี้นะครับ
Multiple gunshots clear the block, the fun stops. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last.